เสียงจักจั่นแว่วดังมาจากต้นมะครามหน้าบ้าน บอกให้รู้ว่าฤดูร้อนกำลังจะมาเยือน ฉันนั่งจิบชาเย็นในศาลาไม้เก่า มองดูสายลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ ใจก็ครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เพิ่งได้ยินมาเมื่อวาน เรื่องของพระร่วงวาจาสิทธิ์ ที่ไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่กลับมีอิทธิพลต่อชีวิตผู้คนมากมาย เรื่องมันเริ่มจากเมื่อวาน ตอนที่ฉันไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านต่างจังหวัด หลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน คุณยายดูผอมลงไปมาก แต่รอยยิ้มยังคงสดใสเหมือนเดิม เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระ สารทุกข์สุขดิบ จนกระทั่งคุณยายเริ่มเล่าเรื่องราวเก่าๆให้ฟัง รู้ไหมหนูเล็ก คุณยายเริ่มด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม เมื่อก่อนยายเป็นคนขี้บ่นมาก บ่นทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ไปจนถึงเรื่องกับข้าวที่แม่ทำไม่ถูกปาก ฉันหัวเราะเบาๆ นึกภาพคุณยายในวัยสาวที่คงจะแก่นแก้วไม่น้อย ตอนนั้นยายไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองบ่นมากแค่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาปักกลดอยู่หลังบ้าน คุณยายเล่าต่อ ท่านได้ยินยายบ่นทุกวัน ท่านเลยเรียกยายไปคุย ฉันเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ นึกภาพพระธุดงค์ผู้เปี่ยมเมตตา ท่านบอกว่าคำพูดทุกคำที่ออกจากปากเรานั้นมีพลังวิเศษ มันสามารถสร้างสรรค์หรือทำลายได้ ท่านเล่าเรื่องพระร่วงวาจาสิทธิ์ให้ยายฟัง บอกว่าพระร่วงนั้นศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือคำพูดของท่านเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ เป็นคำพูดที่นำมาซึ่งความเจริญ คุณยายหยุดเล่าไปครู่หนึ่ง จิบน้ำชาแล้วมองมาที่ฉัน ท่านบอกว่า ถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ไม่ดี มองแต่ด้านลบ ชีวิตเราก็จะจมอยู่กับความทุกข์ แต่ถ้าเราพูดแต่สิ่งดีๆ มองโลกในแง่บวก ชีวิตเราก็จะมีความสุขและเจริญก้าวหน้า ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกใจ ตอนนั้นยายไม่ค่อยเชื่อหรอก คุณยายสารภาพ ยายคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องราว แต่หลังจากวันนั้น ยายก็ลองเปลี่ยนตัวเองดู ยายเริ่มสังเกตตัวเองว่าพูดอะไรออกไปบ้าง แล้วก็พยายามเปลี่ยนคำพูดจากบ่นเป็นขอบคุณ จากตำหนิเป็นให้กำลังใจ แล้วเป็นยังไงคะคุณยาย ฉันถามด้วยความอยากรู้ มันน่าอัศจรรย์มากหนูเล็ก คุณยายตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง ชีวิตยายเปลี่ยนไปจริงๆ จากที่เคยรู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมด ยายเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวมากขึ้น ยายเริ่มขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยายมี ยายเริ่มให้กำลังใจคนรอบข้าง ยายรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น และความสุขนั้นก็ส่งต่อไปยังคนอื่นด้วย คุณยายเล่าต่อว่า หลังจากนั้นชีวิตครอบครัวของยายก็ดีขึ้น สามีที่เคยขี้โมโหก็ใจเย็นลง ลูกๆที่เคยดื้อรั้นก็เชื่อฟังมากขึ้น ธุรกิจของครอบครัวก็เจริญก้าวหน้า ยายเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะวาจาของยาย คุณยายกล่าวอย่างหนักแน่น ยายไม่ได้บอกว่ายายเป็นเหมือนพระร่วงวาจาสิทธิ์หรอกนะ แต่ยายเชื่อว่าทุกคนมีพลังวิเศษในตัว พลังแห่งคำพูดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองและคนรอบข้างได้ เรื่องราวของคุณยายทำให้ฉันกลับมานั่งคิดทบทวนตัวเอง ฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะพูดจาไม่ค่อยคิด บ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เสมอ บางครั้งก็เผลอพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ฉันลุกขึ้นเดินไปที่หน้ากระจก มองดูตัวเองในนั้น ฉันเห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังจมอยู่กับความกังวลและความเครียด หญิงสาวที่มักจะมองโลกในแง่ร้าย หญิงสาวที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันเริ่มจากการสังเกตตัวเองว่าพูดอะไรออกไปบ้าง ฉันพบว่าตัวเองมักจะบ่นเรื่องงานที่ทำไม่เสร็จ เรื่องรถติดบนท้องถนน เรื่องอากาศร้อนอบอ้าว ฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้น ฉันเริ่มจากการขอบคุณตัวเองที่ทำงานหนักมาทั้งวัน ขอบคุณที่ยังมีรถให้ขับ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ วันรุ่งขึ้น ฉันตื่นเช้ากว่าปกติ ตั้งใจจะไปทำงานให้ทันเวลา ฉันเดินออกจากบ้านด้วยความรู้สึกสดชื่น อากาศในตอนเช้าไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนเมื่อวาน ฉันยิ้มให้กับตัวเองในกระจก แล้วบอกตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี ระหว่างทางไปทำงาน รถติดเหมือนเช่นเคย แต่ฉันไม่บ่น ฉันเปิดเพลงฟังเบาๆ มองดูผู้คนรอบข้าง แล้วคิดว่าแต่ละคนก็คงมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป เมื่อไปถึงที่ทำงาน ฉันเจอกับเพื่อนร่วมงานที่กำลังน่าเครียด ฉันเดินเข้าไปทักทายแล้วถามว่าเป็นอะไร ฉันกำลังปวดหัวกับงานที่กองอยู่เต็มโต๊ะเลย เธอตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ใจเย็นๆนะ ฉันบอกเธอ ค่อยๆทำไปทีละอย่าง เดี๋ยวก็เสร็จ เชื่อฉันสิ เธอเงยหน้าขึ้นมองฉันด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นอะไรไปเนี่ย วันนี้ดูอารมณ์ดีจัง เธอถาม ก็ไม่มีอะไรนี่ ฉันตอบด้วยรอยยิ้ม แค่รู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจเธอเท่านั้นเอง ตลอดทั้งวัน ฉันพยายามพูดจาดีๆกับทุกคนที่ฉันเจอ ฉันให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน ฉันขอบคุณคนที่ช่วยฉัน ฉันยิ้มให้กับคนที่ไม่รู้จัก
ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น และความสุขนั้นก็ส่งต่อไปยังคนอื่นๆด้วย ฉันสังเกตเห็นว่าเพื่อนร่วมงานของฉันเริ่มยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น พวกเขาเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากขึ้น บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ฉันรู้สึกเหนื่อย แต่ก็มีความสุข ฉันกลับถึงบ้านด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย ฉันนั่งจิบชาเย็นในศาลาไม้เก่า มองดูพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ฉันคิดถึงเรื่องราวของคุณยาย เรื่องของพระร่วงวาจาสิทธิ์ เรื่องของพลังแห่งคำพูด ฉันรู้แล้วว่าคำพูดของเรานั้นมีพลัง